เย็ดแม่
เริ่มแล้ว
วันนี้เป็นเด็กอะไรน้องริว
ฮาร์โมนีไงสายลอริสไงดูความตัวเริ่มมันบอกว่าเป็นลอริสเกิดใหม่มันเทคเริ่มต้นเทคฮาร์โมนีแล้วก็เทคต่อไปมันจะมี2เทคก็ใบนี้มันบอกว่าถ้า once per turn เห็นฮาร์โมนี4ใบมันจะได้ soul charge 1ใบแล้วก็เทคล่างความ1เอามันยาโซเป็นแอคก็ยกฮาร์โมนีตัวที่มีความสามารถฮาร์โมนีนะ ขึ้นมือได้จั่วหนึ่ง เชฟดูต่อไปเป็น stand เหมือนกับ deck เมื่อวานเด็กกับ deck นั่นใส่ stand บน4ทุกคนรู้แล้วไปไหนก็ไปหายากหน่อย ต่อไปเป็น heal เหมือนเดิมเป็นใส่ heal บายดีกว่าคอร์สคืนยากมาก ต่อไปเป็นขี้นี้ ใส่นี้ไปอ่ะเพราะว่ามันจะมีตัวเกรด2ของลอริสใบหนึ่งมันจะยืน gen break 2แล้วมันตีแรงมากใส่ไปวนแต่ว่ามันก็ใช้คอร์สเยอะเหมือนกัน <laughs> เอาไป เป็นดอ2ใบนะเอาไว้ยโซ แล้วก็ trigger ไอเนี้ยจริงๆแล้วแต่เลือกเลยถ้าคนหนึ่งชอบขี้ฐานเอาไว้ยโซ เพื่อเติม soul เพื่อจะได้จั่วได้ก็ได้แต่ว่าใส่ใบนี้เพราะว่ามันฟอย เอาไว้ <laughs> แล้วแต่คุณจะเลือกจัดเอาต่อไปเป็นเกณฑ์หนึ่งเป็นชิซุคุใส่อย่างละอาร์ตหามันบอกว่าฮาร์โมนีถ้ามันเป็นฮาร์โมนีมันได้เปิด5แล้วก็หาเกรด3ขึ้นมือโอเคใส่2ใบพอ ต่อไปเป็นทิ้งไต้ใส่4ฮะวาดเท่านั้น ต่อไปใบนี้ไฮไลท์หน่อยมันเอาไว้เล่นกับตัว gen break 2ของลอริสใบหนึ่งมันบอกว่ามันเป็นฮาร์โมนีแล้วก็ text once per turn ถ้ามัน boost ให้กับ monster ที่ให้กับ unit ที่เป็น gen break 2ก็มันจะบวก 3,000 แล้วก็มันจะเป็น resist มันราคาจะเป็น resist เฟี้ยวเงาะ ต่อไปเป็น PG เอาความบอกก่อนมันใส่ได้6ใบแล้วก็มันบอกว่าถ้ามันตอนมันโยนลงไปอ่ะถ้าในหลุมมันเห็น PG 2ใบหรือ Sentinel 2ใบ all board อ่ะที่เป็น rear guard จะไม่โดนตีฮิตใช่เป็นโลเก2นี่ไงอย่างที่เราว่ากันไปนี่ตีแรงมากมันบอกว่าฮาร์โมนีถ้ามันเป็นฮาร์โมนีใช่ไหมมันจะบวก 3,000 ก็คือ stack ได้ก็ฮาร์โมนีอ่ะถ้ามันแบบมันลงอย่างนี้นะถ้าหลุดปุ๊บมันจะหลุดฮาร์โมนีแต่ว่ามันยังบวกอยู่ไงถ้าลงไปใหม่มันก็จะเป็นฮาร์โมนีใหม่ก็ลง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 ปั๊มไปเรื่อยๆได้มันจะบวก 3,000 3,000 ไปเรื่อยแล้วก็มี gen break 2มันบอกว่าถ้าเป็นมันจะบวกทุกๆ 3,000 ทุกๆฮาร์โมนี2ใบ ก็ไว้เล่นกับขี้วนก็แรง ใส่ไป4ไปวัดเท่านั้น ต่อไปใบนี้จริงๆแล้วแต่คนจะชอบนะใบนี้4ใบจะใส่ใบนี้4หรือใบนี้4ก็ได้แล้วแต่จะเลือกกันแต่ว่าใบนี้มันจะได้มือมันบอกว่าช่อง van หรือ rear ก็ได้นะเป็นฮาร์โมนีมันบอกว่าเริ่ม battle มันสามารถ counter blast 1เพื่อจั่วการ์ด1ใบทุกฮาร์โมนี3ใบก็คือถ้ามัน all board จะได้จั่ว2แล้วมันบวก5,000ถ้าเห็น4ใบนะโอเค ต่อไปเป็นเอาไว้โยนแทนจีการ์ดใบนี้มันเป็นแทน heal ได้ต่อไปเป็นตัวคืนคอร์สเพียงหนึ่งเดียวของ deck ใส่ไป2ใบจริงๆไปใส่ตัวที่มันบอกว่า soul blast เริ่ม battle เอ้ยเริ่ม main ก็เอามันขึ้นมือแล้ว call 1ได้ใส่ใบนี้ก็ได้หรือใบนี้ก็ได้แล้วแต่เลือกเลย
ต่อไปนะ
ต่อไปเป็นเกรด3บ้างพี่เดียว
ตัวนี้
ใบนี้ซัฟฟิก้ามันบอกว่า gen break 1ช่อง van ก็คือตัวถ้ามันเห็นตัวลงมาใน battle มันจะบอก2,000 มันและคนที่ลงน่าจะบวก2,000แล้วก็เทคล่างมันบอกว่า auto ช่อง van rear counter blast 1 soul blast 1ถ้ามันเป็น Harmony ยกหนึ่งตัวที่เป็น Harmony อยู่ในสถานะ Harmony นะ ยกขึ้นมือแล้วก็ลง
แต่แล้ว
กันเอง
แต่ตามสบายไหมนะแต่ว่าอย่างเงี้ยก็
แค่นั้นเลย
ใช่แต่ข้อจำกัดคือมันต้องยกตัวที่อยู่ในสถานะ
ตอนนี้ก็เก่ง
Harmony ไง
ไม่เปลือง
ต่อไปเป็นลอริสฐานแรกใบนี้มันก็บอกว่า gen break 1 gen break 2ในช่อง van ก่อนแล้วกันมันบอกว่าจะบวก5,000ถ้ามันเป็น Harmony once per turn แล้วก็เทคบนมันเป็นเทคไทไซกิลมันบอกว่า counter blast 1ยก1ใบขึ้นมือ ถ้ายกได้จะได้จั่วหนึ่ง บาโดใบนี้ก็ จริง ๆ ยืนฐานไหนก็ได้แล้วแต่จะเลือกนะ แต่ว่าอันนี้อยากใส่หน่อย โอเคมันบอกว่าช่อง van rear เป็น Harmony แล้วก็ gen break 2ถ้ามันลงมาก็คือมันเป็นช่อง van rear เหมือนกันถ้ามันเป็น Harmony มันจะบวก5,000แต่ว่าถ้ายืนช่อง van จะบวก cri แล้วก็เทคล่าง counter stride skill counter blast 1 soul blast 1เราจะได้จั่วหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยยก2ใบขึ้นมือ ก็ถ้าไม่มี rear ใช้ใบนี้ได้ ถ้าใช้มี rear ตลอดก็ใช้ใบนี้ โอเค ต่อไปไปดู
แค่นั้นเลย
G บ้างพี่เดียไป โอเค เรามาดูที่ลอริสถามว่าทำไมใส่4เพราะว่ามันงาม จริงๆ GI ยังไม่ถึงเลย <laughs> ใส่มัน4ไปมันบอกว่า auto ช่อง van เป็น Harmony โอเค แล้วมันบอกว่า gen break 2 counter blast 1เป็น act นะ ต้องหงายต้องคว่ำแล้วก็หงาย G ก่อนอ๋อมันจะติดเทค อ๋อไม่หรือมันต้องยกคว่ำหนึ่งหงาย G แล้วก็ยก rear guard อะตาม G ไม่เกิน G เราได้ที่หงายอยู่ แล้วก็มันบอกว่ามันได้รับ skill เมื่อตีอ๋อพอมันตีเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่เมื่อตีเสร็จเมื่อมันตีเลยแจก5,000 3ตัว แต่ว่ามันต้องเป็น Harmony all board นะ ก็คือต้องแบบแห่หน่อยต้องครบ6บอร์ด6ใบ โอเค แล้วก็แจกเสร็จมันจะมี cri ด้วย
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยใส่ไปสี่ ต่อไปเป็นตัวเก่งเลยวาลุกของเราโคบาดิกโอเคเอาหลอก active counter blast 1หงายตัวเองใน G zone แล้วก็ยกการ์ดที่มีความสามารถ Harmony อย่างนี้ นี่อย่างนี้ ขึ้นมือ แล้วก็มันจะได้รับ skill เมื่อมันตี call ยก rear guard ของเราไม่เกิน G บวก1แล้วก็ call ลงมาไม่เกิน2ใบ นั่นเอง งั้นงั้นอีกแล้ว โอเคต่อไปดู ใบนี้เอาไว้ใต้เปิดแล้วกันมันจะได้ไม่ใช้ความมันบอกว่า soul blast 1 หงาย G zone ใบหนึ่งก็ถ้ามันอยู่ในสภาพ Harmony ใช่ไหมคุณสามารถจะ cost ถ้าจ่าย ก็คือยก rear guard ของเราหนึ่งใบที่เป็น Harmony นะไม่เกินหนึ่งใบ ขึ้นมือแล้วก็ call ลงมาได้ เดี๋ยว มันเอาไม่ใช้คว่ำอ่ะ deck นี้ soul เกินเยอะมาก ต่อไปเป็น G guard แล้วกันใบนี้มันบอกว่าเมื่อมันลงมาก็คือ ได้ shield 10,000ทุกๆ PG หรือ Sentinel ในหลุม แล้วก็ตัวเองที่หงายอยู่ใน G zone แล้วก็เทคล่าง gen break 2 soul blast แล้วก็คว่ำมันเลย G guard อย่างละ2ใบสุดท้าย ใบเนี้ยใส่ไว้เพื่อจะเล่นกับฐานได้ ถ้าฐานเป็น Harmony มันจะบวก5,000ถูกไหมใบนี้มันเอาไว้ call เกรดหนึ่งใบหนึ่งลงมาเพื่อให้มันเป็นบวก5,000ยืน cost แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น G guard หงายมันบอกว่าเขาลงมาหงาย G หนึ่งใบมันจะบวก5,000แล้วก็สามารถ counter blast หนึ่งเพื่อบวก5,000ตามมือทุกๆ2ใบได้ ก็แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย เงินกันไหมคลิปนี้เงินกันไหม
กูเห็นเกิน โอเคเป็นไงพี่เดีย
เท่ว่ะไอ้เหี้ย
เสาร์นี้เจอกันไอเวน